มีความสุขเลยไม่รู้กินอิ่มนอนหลับยังไงไม่ได้รับเลยตั้งแต่ปี60ปี60ตั้งปี65ไม่มีคำว่ากินอิ่มนอนหลับเราไม่รู้ว่าความสุขตรงนั้นน่ะมันหายไปยังไงมันแล้วมันเราอยู่มาได้ยังไงตั้งแต่ปี60ตั้งแต่ปี65ก็ยังงงกับตัวเองอยู่ว่าสู้มาได้ยังไงทั้งที่สู้ด้วยตัวเองนะคะ ใครบอกที่ไหนไปบอกที่ไหนไปและทีนี้พอเริ่มแล้วค่ะตั้งแต่ X39 เข้ามา ก็ขอบคุณพ่อสมานอีกทีหนึ่งแม่คำตัวนี้ดีมากนะ ก็ไม่เชื่อหรอกก็หนูไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหวจริงๆเพราะว่าหนูหมดเยอะหนูไปไม่รู้จะทุกช่องทางแล้วหนูท้อแล้วหนูไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยก็บอกกับพ่อมานะพูดอย่างประทับใจ บอกไม่เป็นไรแม่คำไม่ซื้อไม่เป็นไร คือว่าพ่อหมานช่วยเนาะเขาก็พูดเงี้ยเพราะว่าเห็นแม่คำมาเนี่ยก็คือรู้จักกันมาก็หลายปีแล้วทีนี้ผลปรากฏว่าโอเคค่ะพ่อในเมื่อพ่อจะส่งมาหนูก็จะใช้ ก็เลยแบบว่า คนเราเมื่อหมดหวังใช่ไหมคะหมดหวังทุกช่องทาง มันก็เลยทำให้เราไม่อยากแล้วใครพูดอะไรเราก็ไม่อยากแล้วแต่ทีนี้พอได้มา พ่อก็เลยโทรมาถามว่าติดยังติดเลยมาตอนบ่ายก็ติดเลยตอนบ่ายค่ะ ก็เริ่มติดตั้งแต่ตอนบ่าย แล้วทีนี้ก็เกิดอาการเป็นไงบ้างหามไม่เป็นไรไม่คอกล้ามหามก็ทานทุกวันก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่เป็นไรปวดหัวเวียนหัวเขาก็จะพูดอย่างเงี้ยอ่ะโอเคให้ทานน้ำทานน้ำไปเลย เชื่อไหมคะพอวันที่7ที่8วันที่9อาการที่เราคิดว่ามันแย่ค่ะที่มันเพิ่งลงแย่จะเดินไม่ได้เนี่ย ไอ้กล้ามเนื้อเนี่ยมันถึกฟื้นฟูขึ้นมาเราก็เลยจับเขาพยุงขึ้นจับเขาแจให้เขาเดินเหมือนทุกครั้งที่เราช่วยเขาพยุงให้เขาก้าวเดินหัดเดินค่ะแต่ณวันนั้นเวลาเขาลุกขึ้นอ่ะเราก็เลยงงอ่ะไหนลองยืนดูดิพอเขายืนปุ๊บเหมือนกับว่ากล้ามเนื้อมันถูกกระตุ้นขึ้นมานะคะได้หลายวันแล้วทีนี้มันเวลาเขาก้าวเดินจากที่เขาเดินเป็นเด็กเหมือนเด็กในรอบอะไรเงี้ยกล้ามเนื้อมันกระชับขึ้นพอมาจับดูแล้วอ้าวจากที่ขามันรีบๆจากที่ขามันไม่มีกล้ามเนื้อเลยผลปรากฏว่ากล้ามเนื้อทุกส่วนของขาข้างซ้ายที่เขาลีบที่เขาแบบไม่มีแรงที่เขาเวลาเขาเดินเราต้องคอยประคองต้องคอยอะไรเงี้ยณวันนั้นโอ้โห ไม่ต้องประคองเลยค่ะ10 วัน10 กว่าวันเนี่ยไม่ต้องประคองเลยคือเขาเดินได้เองเวลาเขาก้าวขาเขาจะยกสูงยกสูงแล้วเขาก้าวก็กระชับกระชับมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องประคองเลยเราก็แค่เดินดูข้างหลังว่าอ้าว มันหายไปแล้วเนี่ยขาที่เดินอ่ะลองเดินใหม่ก็ให้เขาเดินใหม่เลยเนี่ยณวันนี้ เขาเดินเองได้ครับไม่ต้องมาพยุงไม่ต้องทำอะไรเขาเดินเข้าห้องน้ำเองจากคนที่ตายไปแล้วนะคะ ตายไปเลยแหละเขาตายไปเลยว่าคือเขาอยู่คนเดียว เขาตายไปตั้งแต่กว่าจะเย็นก็6 โมง 7 โมงเช้าแล้วอะไรเนี่ยเขาไม่รู้เขาตายไปตอนไหนก็ปั๊มกลับคืนมานะคะก็สิ่งที่ได้กับแฟนเนี่ยไปพูดกับใครก็แน่แหละผมประทับใจกับแฟนเนี่ยมากก็คือ ถ้าไม่รู้จักพ่อสมานนะก็ไม่รู้จะ ชีวิตมันจะกลับมาเป็นแบบนี้ไหมก็ยัง ประทับใจพ่อสมานอยู่ว่าตัดสินใจส่งมาให้จากที่เราปฏิเสธไปแล้วแต่ทีนี้เขาก็ เห็นว่าเรานั่นเขาก็เลยส่งมาให้เราก็ยังปลื้มใจอยู่กับที่เขาส่งมาให้เราที่เราได้ใช้พอเราได้ใช้แล้วเราก็เริ่มบอกต่อ ทุกคนแล้วณวันนี้คนเริ่มใช้กันเยอะมากนะก็คือสั่งกันตลอดอะไรเงี้ย ก็คือสิ่งที่ประทับใจกับแฟนนะเนาะมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็มันเกิน ความคาด